สวัสดีค่ะ มาต่อเล็บกันนะคะ วันนี้นะคะช่อง Nail Indy Channel มีเทคนิคการต่อเล็บอะคริลิกมาฝากกันค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราตามไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราเอาเทคนิคดีๆอะไรมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ เริ่มนะคะจากการใช้ผงอะคริลิก อันนี้จะเป็นสี soft white นะคะ เราจะแตะมาวางตรงระหว่างเล็บนะคะ และก็กระดาษฟอร์มนะคะ ค่อยๆกดนะคะ ไล่ออกมาเพื่อสร้างความยาวนะคะ ตามที่ลูกค้าต้องการนั่นเองค่ะ ค่อยๆวางนะคะ ผงอะคริลิกนะคะ แตะน้ำยานะคะ แตะผงอะคริลิกในสัดส่วนปริมาณที่พอดีนะคะ เรื่องปริมาณนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองฝึกให้คุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์นะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ในกรณีที่เราคุ้นชินกับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นั้นๆแล้วนะคะ รวมไปถึงอีกหนึ่งปัจจัยเนาะที่มีผลต่อการต่อเล็บอะคริลิกก็คือสภาพห้องหรือสภาพอากาศนั่นเองค่ะ ในกรณีที่เรานั่งทำงานในห้องที่เป็นห้องโอเพ่นนะคะ ห้องเปิด อาจจะมีในเรื่องของลมที่มันพัดผ่าน ก็จะส่งผลทำให้อะคริลิกของเราค่อนข้างแห้งเร็วค่ะ อันนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการทำโครงสร้างเล็บนะคะ อันนี้จะเป็นทรงเล็บปลายเหลี่ยมหรือปลายตรงนั่นเอง ปลายตัดนั่นเองค่ะ เราก็ค่อยๆแต่งทรงนะคะ อย่าให้มันมีความหนาจนเกินไปนะคะ เพราะในคลิปนี้เราจะใช้วิธีการฝังลายค่ะ การฝังลายก็คือการเอาวัสดุต่างๆที่เราต้องการหรือที่ลูกค้าเลือกมาฝังอยู่ในบริเวณเล็บนั่นเองค่ะ ข้อดีของการฝังลายนะคะ ก็จะไม่หลุดออกจากบริเวณหน้าเล็บได้อย่างง่ายเนาะ มันคือการฝังนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราแต่งทรงเล็บนะคะ ตามที่เราต้องการได้เรียบร้อย ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะสนุกมากเลย เราก็จะรวบรวมนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมาฝังลายนะคะ เลือกเอาลงมาวางตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นแผ่นเปลวสีทอง เปลือกหอย และก็จะมีกลิตเตอร์ผสมผสานอยู่ด้วยค่ะ ค่อยๆวางวัสดุที่เราต้องการนะคะ ลงบนบริเวณปลายเล็บนะคะ วางให้ทั่วจัดวางให้สวยตามที่เราดีไซน์แบบไว้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะสนุกสนานกับการทำเล็บในขั้นตอนการฝังลายกันมากทีเดียวค่ะ หลังจากที่เราวางวัสดุอุปกรณ์ครบตามจำนวนที่เราต้องการเรียบร้อย ในขั้นตอนถัดไปเราจะใช้เป็นผงอะคริลิกสีใสนะคะ มาวางทับครอบคลุมลายทั้งหมดที่เราทำการวางไว้นะคะ ครอบให้ทั่วทั้งเล็บเลยนะคะ ก่อนที่เราจะทำการตะไบในขั้นตอนถัดไปค่ะ หลังจากที่เราวางผงอะคริลิกสีใสทับจนทั่วแล้วนะคะ เราก็จะรอให้เขาเซตตัวแห้งแกะกระดาษฟอร์มออก และมาทำการตะไบแต่งทรงให้ความสวยงามในขั้นตอนถัดไปค่ะ เริ่มจากการตะไบบริเวณด้านข้างซ้ายขวา ปลายเล็บและตะไบเก็บความหนาบริเวณด้านบนค่ะ ค่อยๆทำการตะไบไปนะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ในการตะไบถ้าเราฝึกกับคนจริง ให้ระวังบริเวณรอบขอบเล็บของลูกค้าไว้ด้วยนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับเทคนิคการฝังลายอะคริลิกวันนี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้และนำไปฝึกได้อย่างง่ายนะคะ